มาตอนนี้สมการใหม่ วันนี้ยังคงเป็นการทบทวนนะ <laughs> ไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะสมการมีเลข2หลักตรงท้ายด้วย นะก่อนอื่นพี่มองเห็นเป็นเลขอะไร
8 ลบ 4เท่ากับ18
8 ลบ 4เท่ากับ18มันผิดอยู่ใช่ไหมนะขยับ2ครั้งให้คำตอบถูกต้องภายในเวลา30วินาทีนะดูดีๆนะ ถ้าทำได้รับไปเลย200 บาทนะ ดูดีๆถ้าพร้อมแล้วเอาเริ่ม <laughs> ดูดีๆนะรอบนี้ขยับได้2ครั้ง นะดูให้ดีๆดูให้ดีๆขยับ2ครั้งให้แม่นๆ <laughs> อย่าผิดนะถ้าผิดจบทันทีนะ <laughs> เวลาลดลงเรื่อยๆนะ เอาลองดูเวลาใกล้จะหมดแล้วด้วย <laughs> ใช่เปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่า8 ลบ 11ผิด <laughs> ถูกที่ไหนน่ะใช่เปล่าผิดแล้ว8 ลบ 11เท่ากับ18ใช่หรือเปล่านั่นน่ะเอาอีกครั้งเดียวเอาอีกครั้งเดียว8 บวก 11เท่ากับ19โอ้